ปื๊ด เป็นล้านครับผม เอ้ย อยู่นี่ อยู่แถวนี้ยังหลายๆ เลยนะครับ แต่ว่ายาวไปพู้น พู้น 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 ฮอดหม่องยุบยิบยุบยิบพู้นครับ โอ้ กลุ่มนั้น ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ กลุ่มใหญ่เลยครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ โอ้ย ฝูงนั่น ยาวเลยนะครับผม โอ้ย ก้อนนี่ ป๊าด ป๊าด มาใกล้ๆ กล้องมา มาใกล้ๆ กล้องนี่มา ป๊าด ปลา ป๊าด ออนซอนเด้ว่ะ บ่น้อยนะครับพี่น้องผม โอ้ย เป็นก้อนไปเลยครับผม เอาพุ้น อีกฝูงใหญ่มันอยู่พุ้น พุ้น ยุบยิบยุบยิบ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ้วน โอ้โห ตื่นไม้พาย หัวสาบลาบเลยครับผม พุ้นนะ มันโม่หัวครับ คือจั่งปลานอกน้ำนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าน้ำใสนะครับ เอามาหากล้องแล้ว นี่ โอ้ นี่เลิกครับผม พุ้น หมู่หนึ่ง โอ้ มันเป็นปลาสร้อยแล้วก็ปลากุ่มนะครับพี่น้องผม เอา เบิ่งส่ำนี่แหละพี่น้อง พุ้น โอ้ หมู่ใหญ่มัน เอา